วันนี้เป็นคิวของ Mercedes EQE 350 SUV AMG Line ครับผม
บ่นหลังขับ
ซึ่งเป็นรถ SUV ตัวท็อปของตระกูล EQ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ณเวลานี้นะครับนำเข้าอย่างเป็นทางการจาก Mercedes-Benz Thailand และคันนี้เป็นรถนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับผมแต่รถที่แอดนั่งอยู่ตอนนี้นะฮะไม่ใช่เบนซ์นะฮะแต่นี่คือรถคันที่ใช้ประจำของแอดเองฮะ Toyota Fortuner นะฮะเพราะฉะนั้นแอดก็ไม่ได้พูดถึงตัวคันนี้แต่สิ่งที่แอดจะมาพูดถึงต่อจากนี้ก็คือเรื่องของ EQE SUV ล้วนๆนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่ารอบนี้เนี่ยบ่นหลังขับของคลิปนี้คือ เราจะ ไม่ได้ขับกันแบบเต็มที่เหมือนคลิปก่อนๆเพราะเนื่องจากว่าความบันเทิงคือที่จริงอ่ะ แอดเนี่ยเกือบจะได้ขับแล้วนะแต่มาติดอยู่อย่างเดียวฮะคุณผู้ชม สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวแอดก็ ได้นั่งระหว่างขับด้วยแล้วก็จับ feeling คร่าวๆแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะแอดก็จะสรุปให้ฟัง แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม อัตราเร่ง ถ้าเป็นรถ EV สมรรถนะสูงๆแบบนี้แรงดึงแบบว่าหลังติดเบาะฮะหลังติดเบาะ ที่เรียกว่าติดเบาะกว่าดอลฟินใน episode ที่แล้วเยอะก็เข้าใจได้เพราะว่าแรงม้าของคันนี้มันสูงและกำลังมันเยอะด้วยเพราะฉะนั้นก็ ไม่แปลกนะฮะด้วยความที่เป็นขุมพลังมอเตอร์คู่ของเขา เพราะฉะนั้นก็เรี่ยวแรงก็ไม่ใช่ปัญหาใครที่แบบสายซิ่งสายซ่าอันนั้นจะถูกใจสิ่งนี้กันอย่างแน่นอน นะครับช่วงล่างเราเป็นยังไงช่วงล่างแน่นอนฮะตามสไตล์เบนซ์ก็คือจะมาแบบแนวนุ่ม ไปเลยนะฮะนุ่มแบบว่า เพียวๆนะฮะแต่ว่าความหนึบด้วยความที่ว่าช่วงที่เราไปนั่งระหว่างขับไปด้วยนะฮะโดยมีทีมเซลล์ของเบนซ์ นะฮะในโคราชนี่แหละ เป็นคนขับ แล้วแถมช่วงนั้นน่ะเป็นแบบ first impression ด้วย กลายเป็นว่าคลิปนี้แอดก็ยังจับ feeling ช่วงล่างแบบไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว หาคิวมาขับที่โชว์รูมอีกทีแล้วกันถ้ารถยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวค่อยจับ feeling อีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นเช่นไรฮะ ทีนี้ feeling เบรกล่ะเป็นยังไง เบรกนุ่ม smooth smooth ในระดับเดียวกับไอ้ Honda City Hatchback แต่ว่าจะเหนือกว่านั้นอีกนะฮะ ก็ feeling ก็จะนุ่มนวล ใช้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็ โอเค คุณภาพของกล้องรอบคัน ชัดเทียบเทียมกับรถจีนฮะ คุณภาพคุณภาพที่แบบว่าดีมาก แล้วเอาตรงๆนะคุณผู้ชมก็ เนี่ยสิ่งที่เยอรมันและพวกญี่ปุ่นทั้งหลายรวมถึงเกาหลีเนี่ย มีของแบบนี้มาให้กระเซทีกันมาตั้งนานแล้ว ในที่สุด มาสักทีนะฮะ ของแบบนี้ ที่ต้องรออย่าปล่อยให้รถจีนแบบว่าเล่นโซโล่แบบว่าเรื่องคุณภาพความชัดของกล้องเนี่ย ไปก่อนชาวบ้านที่สามเหอะ อันนี้ก็ว่าไป พวงมาลัย ด้วยความที่แอดไม่ได้ขับตอนนั้น ก็เลยว่าให้ทีมเซลล์เนี่ย เป็นคนขับ อย่างที่บอกไป แต่เท่าที่สังเกตนะ ดูแววว่ามีความคมเนี่ยลอยๆมานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ handling เนี่ยน่าจะทำได้โอเค และน่าจะดีไม่แพ้กับC-Class ตัว W205 ที่มีในบ้านอยู่ตอนนี้ นะครับ ส่วนเรื่องระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง ADAS เป็นยังไงบ้าง เท่าที่เห็นนะ Blind Spot Monitoring อันนี้ทำงานที่ไวทำงานที่อย่างฉลาด แล้วก็เที่ยงทันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำงานใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดี ดีมากที่ซ้ำเหอะนะครับ ก็แล้วไป นอกจากนี้เป็นยังไง ออปชั่น ของตัว EQE SUV นะครับ ก็บอกเลยว่าจัดให้มาล้นๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็คือว่า หน้าจอ Hyperscreen เนี่ยเต็มแผง เต็มแผงแบบเต็มบานเลยนะฮะคุณผู้ชมก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่นนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็ โอ้โห สารพันฟังก์ชันไฮเทค มี ล้นล้นแน่นอน ก็ถือว่าดี นะครับ ในระดับราคาราวๆ5ล้านกว่าบาท แต่สำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ถ้าคุณ อยากซนแบบว่าเชื่อม YouTube ดูในหน้าจอฝั่งผู้โดยสารพี่เบียว ผมบอกเลยนะ ผมว่าอย่าหาทำเป็นอันขาดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวประกันตัวรถนะครับ จะขาดทันที ครับเป็นอย่างนี้จริงๆ ส่วนเรื่องดีไซน์ตัวรถ อันนี้แล้วแต่มุมมองทัศนคติของผู้ชมแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ในความเห็นของผมก็คือสวยล้ำในแบบMercedes EQ นี่แหละก็คือว่าจะล้ำแบบเกินหน้าเกินตา แต่ว่ามันมีบาง element ที่แบบว่าอาจจะไม่ถึงขนาดล้ำแต่ว่ายังพอกลมกลืนร่วมสมัยอยู่บ้างนะโดยเฉพาะเส้นด้านข้างนี่ก็แบบว่ายังมีความเป็นโมเดลปัจจุบันของ Mercedes-Benz อยู่ แต่ว่าไอ้ส่วนด้านหน้าเนี่ยคือแบบโอ้โห มันดูล้ำอนาคตจริงๆเลยนะสำหรับ Mercedes EQ เนี่ย ส่วนเรื่องตัวเบาะเป็นยังไงบ้าง เอาแค่เบาะหน้านะคุณผู้ชมพนักพิงศีรษะอันนี้เข้าใจได้เพราะเป็นรถยุโรปทำมาสำหรับตลาดยุโรปตั้งแต่แรก เลยทำให้มีการทำพนักพิงศีรษะให้ดู ดันหัวไปเยอะด้วย แล้วก็แข็งอีกด้วยซ้ำแต่ว่า support ส่วนทางหลังแล้วก็ตัวรองนั่งเนี่ย ถือว่ากระชับโอเคพอใช้ได้นะครับ space เหรอ เหลือๆฮะคุณผู้ชมเบาะหน้าเหลือๆส่วนเบาะหลังนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ตัดภาพไปดูตอน Motor Expo 2023 แล้วกันว่า feeling จะเป็นเช่นไรฮะ พนักพิงศีรษะหัวดัน แผ่นรองหลังเนี่ยพอ โอ้โห จมอ่ะ แผ่นรองหลังกับแผ่นรองนั่งจมทั้งคู่ แล้ว space โอ้ย space กว้าง space กว้าง โอเค Lotus Eletre มีเพื่อนแล้วว่ะ นั่นแหละครับคุณผู้ชม แล้วทีนี้สิ่งที่ก็ต้องมาแลกกับคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมก็มีไม่เยอะฮะ range ระยะทางแต่โอเคแหละ อันเนี้ยที่จริงอ่ะ จะติตรงนี้แต่ดูไปดูมาเช็คสเปคไปสเปคมา เฮ้ย range มันเหลือนะไอ้500-600กิโลเมตรกว่าแบบเนี้ย ด้วยความที่ผมเป็นคนใช้ daily use แบบว่าใช้รถวันละ100กิโลเมตรในหนึ่งวันเนี่ยไปกับคนเนี้ย เวลาใช้งานเข้าไปเนี่ยคำนวณมาแล้วเนี่ยเป็นคนชอบคำนวณพวกนี้นะ แล้วแถมเป็น EV ด้วยก็แบบ เฮ้ย โอเคนะ เหลือเลยนะครับ นี่ก็ถือว่ายังเป็นพรีเมียม EV SUV ที่แบบน่าเล่นอยู่ ถ้าคุณต้องการแบบรถ ที่มีสมรรถนะดีๆ แรงๆ sizing รถได้ใหญ่ เบาะนั่งมันกระชับได้แค่ ส่วนรองหลังกับรองนั่ง นี่แหละพระพิธีศาสตร์ไม่ต้องพูด แต่ว่า space นี่เหลือๆ รวมถึงระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยที่วิ่งได้ไกล แล้วก็เหมาะกับการที่ว่าไปใช้ชีวิตประจำวันกับมันได้ รวมถึงพื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ย เยอะในรูปแบบของรถ SUV แล้วถ้าคุณเงินถึงด้วยที่จะรับมือทั้งเรื่องของบริการหลังบ้าน แล้วก็ออปชั่นราคาและตัวแบรนด์ที่คุณได้ไปเนี้ย EQE SUV ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมกันนะครับผม แล้วทีนี้หลังจากการฟังรีวิวผมแล้ว อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไปครับคุณผู้ชม ตามที่ผมบอกในทุกๆตอนของบ่นหลังขับนะครับ ผมว่าก่อนเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมต้องไปลองสัมผัสไม่ก็ทดลองขับรถคันจริงกันเสียก่อนนะครับผมและคุณผู้ชมก็กลับไปพิจารณาต่อกันอีกทีกันเอาเองว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อรถคันนั้นดี ครับผมก็ฝากไป คิดปรับใช้กันสักนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม และนี่คือทั้งหมดของบ่นหลังขับครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตัวว่าคุณนั้นยังไม่ได้ติดตามช่องของผมอยู่นะครับ บ่นหลังขับคันหน้าครับ จะไปลองขับรถรุ่นไหน ติดตามให้ดีๆแอด Yota Yongburee ขอกลับลาไปก่อนแล้วเพราะไม่ใช่เลยฮะตอนนี้แอดติดอยู่ โซนในเมืองนี่แหละฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวแอดต้องมีธุระไปทำต่อแล้วเจอกันใหม่คันหน้าครับคลิปหน้าคลิปนี้คันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ